สิบ่อั้น
<laughs> กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับเนาะ ฝนกระตกครับท่านผู้ชมคุณยายประไพสายจวดเพิ่นอยู่ทางในพุ่นเนาะกำลังคุยกันอยู่กับไอ แอดมินของเฮาอีกคนหนึ่งครับผมอยู่ทางในร้านเนาะครับเพราะว่าของคุณแม่ของคุณพ่อว่อนี่คุณแม่ประไพนี่จะเป็นร้านค้า เล็กๆครับผมอยู่ในตัวจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ถ้าว่าท่านใดอยู่ใกล้ หรืออยู่ไกลผ่านมาอยากมาอุดหนุนก็สามารถเดินทางมาได้หรือว่าอยากมาพูดคุยกับคุณแม่หรือว่าคุณพ่อว่าคุณแม่ประไพก็สามารถแวะเข้ามาได้ครับผมตรงนี้เป็นบ้านหยังก็พ่อ
บ้านหนองกิโลน้อย
โอ้บ้านหนองกิโลน้อยครับผมบ้านหนองกิโลน้อยเนาะถามเบิ่งก็คือสิฮู้จักอยู่ดอกครับ
หลังอบต
คุณพ่อว่า
หลังอบตหนองคกเนี่ย
ครับผมคุณพ่อว่าคุณแม่ประไพสายจวดครับผมมาอุดหนุนกันเนาะครับเนาะค้าขายอยู่หน้าบ้านทำมาหากินกันครับผมเนาะ นี่ เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับคุณยายประไพสายจวดว่าเพิ่นฝันดีบ่ฝันดีจังไดเลขเป็นตัวเก่าบ่ผลถือล่ะครับถือปีไว้ล่ะครับพุ่น ถือปีไว้แล้วอยู่ในบ้านพุ่นครับ ยังไปหากันภายในได้ฝนตกครับผมเนาะฝนตกเดี๋ยวนี้ฝนตกลงมา <laughs> เอิ้นหัวกวนอีกแล้วบ่นะ
มันก็ไป
<laughs> นั่นคุณยายประไพสายจวด <laughs> ได้ยินแต่เสียงหัวก็ฮู้จักแล้วครับ
ทางนี้ก็คุยกันได้นะแม่ ครับ ทางนี้คุยกันไหน ครับ นี่เขาหัวพร้อม
ไปครับท่านผู้ชมเฮาบุกเข้าไปทางในหาคุณยายประไพเนาะเพราะว่าฝนตกมื้อนี้อยู่นอกบ่ได้เนาะครับเนาะเฮาต้องเข้าไปทางในไปเบิ่งแค้นไปเบิ่งพิณของคุณพ่อว่อ
ค่ะ
โอ้แต่เป็นหนุ่มคือสิมากหลายเนาะเสียงดนตรีนี่เนาะพ่อเนาะ
เล่นตลอดนะ
น่าเห็นบ่ พ่อเป็นมือพิณบ่โอ้ย
แม่น
เขามีเวลาได้หลายนี่ใส่พ่อเล่นลงคลิปจักคลิปอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ฟังเบิ่งฝีมือของคุณพ่อว่อบุกไปหาคุณยายประไพสายจวดด้านในครับผม เดี๋ยวเจอกัน
ทำอะไรกันคะเนี่ยถ่ายพี่ด้วยนะ ครับผม
เออเขาสิมาทายแล้วเอ้ย
อย่า โอ้ยมาถ่ายว่ะ
เออ
ถ่ายกับใกล้กับหมากอ่ะ
บ่ต้องค่ายก็เป็นหยังดอกเอาแบบเข้ามานี่ล่ะ
แบบข้าวหมากนี่ล่ะ
ทักกับหมากจังเลยเนาะ
ข้าวหมากนี่ล่ะมันก็เป็นเอกลักษณ์ของคุณยายประไพเนาะ ก็เป็นข้าวหมากนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเพิ่นกินหมากกินพลูก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายไม่ยิ่งเพิ่นก็ยังเพิ่นก็กินครับ แม่นแท้ครูบาอาจารย์ดังๆนี่โอ้ยขี่ข้าวหมากเพิ่นนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับเนาะสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ ฝนตกมื้อนี้ออกไปทางนอกบ่ได้เนาะคุณยาย ก็เลยถือโอกาสเข้ามาสัมภาษณ์คุณยายทางในมาเบิ่งแค้นเบิ่งพิณคุณพ่อว่า
โอ้ยคุณของเอเล่อยู่
คันมีเวลาบางทีเนาะใส่คุณพ่อเพิ่นเล่นพิณให้เบิ่งจักอันนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ยังล่ะบ่แอมยังสวัสดี
จักเพลง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ บ่แอม
เอาว่าสู่ฟังในคุณยายมันโค้งสุดท้ายแล้วได้นี่
คุมยุทธานละบ่
ครับโค้งสุดท้ายแล้ววันที่29แล้วเดือนนี้มีแค่30มื้อ
บ่แอมเอาก็บ่แอมเมื่อคืนนี่พันจับปลา
ครับ
จับปลาจิต
ครับ โอ้จับเจ็ดบ่ครับ
เอาคุณยายติดไว้ก่อนแน่
อืม
นี่กิบมันเป็นกิบ
เอาติดละแอมติดนะแอม
คิดไหม ครับครับครับเดี๋ยวเบาแอมคิดให้ครับ ขอโทษด้วยครับคุณแม่ครับขอโทษนะครับเด้อครับปึ๊บนี่ครับผม
ครับบ่เป็นหยังแอม ติดลูกค่ อันบอกถามความฝันแม่นบ่นี่
ครับ
ครับ
ถามความฝันน่ะเมื่อคืนนี่ว่าปลาคอใหญ่เท่าแขนแม่เฮาน่ะนั่งน่ะ
โอ
โอ้
้
ปลาคออีหยังจะมาใหญ่ก็โดดนี่มันมาอุ้มมันอุ้มคือพอจับเพิ่นไปดินก็ยังจับอยู่ในมืออยู่ไหน
ครับ
จนได้อุ้มเอา
อุ้มทำแขนแม่น่ะไปจับแขนแม่เฮาน่ะนั่งน่ะ
จนได้อุ้มเอาครับท่านผู้ชมตัวใหญ่แห้ง
ปลาคออีหยังกระดอกกระเดียตัวบ้ากระใหญ่บัดนี้จับเพิ่นก็บ่หลุดเอามือนี่ล่ะจับ
ครับ
อืม
จับแปลเป็นดีก็ว่าจับก็เจ็ด
จับเจ็ด
อ๋อ
ครับ
มันนี่เจ้าของเป็นสี่ปานนี่เป็นแปด
โอ้ปลาแปด
748
แม่นบ่
อ้าวมาเข้ากันอีกแล้วบ่ใช่บ่าวแอม
แม่
ครับ
เข้ากันกับเลขฝันหนักหน่อยเลย
แม่นคือได้ทะเลก็ได้แต่ว่าเนาะพอเที่ยงเนาะ
จักแล้วก็ควบฝัน
ไปยังไปกอมใส่กันเบิด
ครับครับแต่ก็จะสั้นๆเลยนะครับมือจะสั้นๆนะครับ
เข้ากันกับเลขนาคน้อยที่เพิ่นฝันครับคุณยาย
ค่ะ
อื
แต่ของเพิ่นจะเป็น874ของคุณยายคืออีหยังเกาะ
ม ครับ
สี่อัน748
748
748โอ้ครับครับครับ
นี่สิเป็นตัวนี้บ่เฮ้ยท่านผู้ชม
ซื้อเอาได้48
48บ่ครับคุณแม่โอ้
นั่น เฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงกันเนาะคุณยายเนาะ 48 47ไปซั่นติเนาะ
เจ็ด มันก็อวย จีล่ะก็47น่ะเขาบ่ขายเลย
โอ้ยบ่ขายแล้วแม่นบ่
ว่าเป็นหยังคือบ่ขาย
เขาบ่ขายใบลอตเตอรี่ยังบ่มี
โอ้ลอตเตอรี่ก็บ่มี
71 ยังบ่มีเลย
มันบ่มีดอกเพราะว่าผู้อันเจ้าของผู้นั่งขายนั่นเขาเจ้าเก็บไว้เบิด
โอ้ก็ว่าขอบคุณค่ะ
พอเที่ยงเห็นอยู่
บ่แม่นใดแต่มื้อแรกผู้ใดอันนั้น ไปหอดไปหา
ครับครับ ครับ
เอาที่จับอยู่น่ะแม่นอีหยังซั่นคุณยายที่ถืออยู่นี่
จับกระดาษนั่นนี่ล่ะ
ใช่
ที่ถืออยู่นี่แม่นอีหยังโอ้
กระดาษตัวเลขเขียนให้นี่โอ
เขียน้ไว้ให้พร้อมครับท่านผู้ชมเขียนไว้ให้พร้อม
อย่ามาลืม
โอ้อย่ามันลืม
ย่านมันลืมย่านมันลืมคุณยายว่าย่านลืม โอ้ยบ่ลืมดอกรับรองว่าคุณยายประไพบ่มีลืมครับผมเสียงหัวนี่คนจำได้
อืม อืม
<laughs> นะ
จักแล้วกินหนักกินทุลายยำ
เนาะ แม่นอีเลยครับท่านผู้ชม เลขของคุณยายนี่อาจจะได้3ตัวตรงๆก็เป็นไปได้ครับผมเนาะแต่ว่าขันเลขคุณยายถึงจะเข้าหรือว่าถึงจะหลุดแต่ว่าเฮาก็ถือว่ามีความสุขเนาะที่คุณยายให้ความสนุกสนานฟังเสียงหัวฟังเสียงคุณยายเว้านี่ก็เพลิดเพลินไปแล้วครับผมเนาะคลายเครียดไปได้ผู้ใดเครียดนี่สามารถนี่ผ่อนคลายได้เลยครับผมเนาะ มีน้ำซ้ำ ได้เลขเด็ดโตดังพร้อม
ครับ แม่นแม่น
ดังพร้อมครับเลขชุดนี้ดังแห้ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็น748หรือว่าถ้าเอาเลข8ไม่ทั้งหน้าเป็น874 หาบ่มีแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> สลากกินแบ่งว่าหมดแทบทุกหมองกะท่านใดที่อยู่บ่อยู่ใกล้ในจังหวัดอุบลหรือว่าอยู่ใกล้จังหวัดอุดร คันมีกะ เก็บไว้ลองเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าดังแห้งอีหลีครับเลขชุดนี้ ดังแห้งมาตรงกันได้หลายสายเห็นบ่อย่างคุณแม่ประไพสายจวดนี่เพิ่นก็อยู่จังหวัดศรีเกษในตัวจังหวัด
ครับ
เป็นความฝันก็ยังฝันได้ตัวเดียวกัน
ครับ
คือเบิ่งครับท่านผู้ชมฝันได้ตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าตัวเลขอาจจะสลับกันแต่ว่าท่านใดซับไปซับมามันก็จะตรงกันคือเก่าเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ถ้าไป6กลับนี่
แม่น
748หรือว่า487หรือว่า874จังซี่กลับไปกลับมานี่
ครับ
ก็ไปตรงกับเลขดังอีหลีครับท่านผู้ชม
แม่นพอเทื่อง
เอา อันฝันจังไหนอีกเนี่ยคุณยายเอาว่าความฝันให้ฟังเนี่ย
ได้ ฝันแค่นั้นล่ะ ก็ฝันบอกว่าได้จับปลา
ฝันแค่น
ฝันหน่อยแท้
ก็ฝันหน่อยแล้วเนาะอุ้ยปลาตัวนี้มันคือใหญ่แท้มันก็ไปกำหอดแขนแม่ผู้นั้นน่ะแม่เล่านางปลาคือตัวใหญ่เถอะบ่าแม่เราก็มาเปิดเอานมให้เนาะ
อืม
หูแม่ปลาคือตัวใหญ่บัดนี้จับแล้วจับแล้วเพิ่นสิดิ้นก็บ่หลุด
โอ
ก็ยัง
้แน่นติ๊กเลย
นี่ก็เลยโอ้ยมาแปลเลขเจ้าของว่าเขียนไว้ก่อนนะ อันปลานี่ก็ ปลานี่เป็น8แม่นบ่
ครับ
บัดนี้จับนี่เป็น7 เจ้าของเป็น4
ครับ ครับ
ครับ
โอ้ตรงเป๊ะ
คุณแม่ตีไปกับ784
แม่น
โอ
ป้ลาเป็นแปดไปยังบ่แปดไปทั้งหนาสั่น
โอ้จังแล้วก็เอาก็อวยติล่ะ
เอากล้วยเอากล้วยเอาเนาะแม่เนาะกล้วยเอา
ก็อวยคือบอกงวดก่อนนั่นตัวว่า
ครับ
471ก็อวยติล่ะ
กล้วยเอากล้วยไปมากก็ได้เนาะ
ก็อวย เอา อวยตัวเนาะ
ครับครับหน้าครับหลังเด่นนะครับอวยนี่อวยคือกลับกันนะครับเนาะ
อวย อวย เออ
ว่าแม่นหยังดอกครับท่านผู้ชม
ก็ซื้อที่ละ 7447ก็ซื้อเอาทีละ
อืม
7117ก็ซื้อเอาทีละ
อืม
อวยเขา
พอเที่ยงว่าให้คุณยายหัวพอได้นี่ครับท่านผู้ชม
ครับ
มากหลายกันคุณยายหัวนี่ ค่ายเครียดนะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงซีเรียสมากกันรู้สึกว่าผ่อนคลายยาวโลดได้เห็นคุณยายบอกไปใส่จวดบนหัว
จ้า
เป็นสีสันครับผมอีกทางหนึ่งเนาะ เอาพอเที่ยงก็สรุปให้ฟังครับกับตัวเดียวเท่านี้แหละครับคือคุณยายถืออยู่นี่
เดี๋ยว สองตัวบ่ได้ไม่ฝาก FC บอกคุณแม่
มันที่ก็มักไป48
โอ้48
โอ้ให้ตัดเอาได้นี้
ตัดเอา บ่มีล่างบ่มีหยังเลยที่สันเนาะ
แล้ว ก็แล้วแต่
โอ้ครับแล้วแต่มักอืมครับครับ
แม่น เฮาสิเอาล่างหรือเอาบนก็แล้วแต่
โอ้ครับผมครับผม
ตามลง74นั้นบ่ได้เอาแม่มัน84ไปเลย
ครับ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 
<laughs> แล้วมันก็ลอยมาหาของเฮาเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ครับผม
บ่มีหลายดอกได้เด้อดอก10 บาท
<laughs> ความสุขผู้เฒ่าเนาะครับก็เล็กๆน้อยๆจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมก็ได้
แม่ น
เล็กๆน้อยๆก็ถือว่ามีความสุขล่ะครับ
แม่น
มันเป็นหยังบ่เงินเทวดานี่คันออกมาได้ยินปั๊บว่าเจ้าของได้นี่โอ้ดีใจว่าสั่นแม่นได้5 บาท 10 บาทก็ดีใจเนาะคุณยายเนาะ
ครับแม่น
ดีใจกว่าคนเอาเงินมาให้เป็นพัน 2,000เด้
ว้าย
เขาเจ้าเอาเงินมาให้นี่พัน 2,000นี่ธรรมดาอย่างไรก็ขอบคุณแต่ว่าคัน
ครับ
ว่าถือ10 บาท10 บาทนี่ห้วยหัวตึงตึงโลด
แม่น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 เป็นแนวนั้นเนาะพอเทืองเนาะ
แม่นอีหลีมีความสุขตัว
แม่นบ่พอเที่ยงถือ5 บาทเขาว่าอู้ยบ้านนี่ถือเลขเบิดบาท
ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเที่ยงบ่ได้สนับสนุนให้การเล่นการพนันเด้อครับท่านผู้ชม
จ้า ก็ยาก
ให้สนับสนุนเป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมเนาะ
ครับแม่น
ก็ให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้เบิ่งอย่างมีสติครับผม
ครับ
เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านบ่มีผู้ใดจะสามารถไปจกเอาได้ครับผมก็นอกจากท่านผู้ชมตัดสินใจที่จะลงทุนกับตัวเลขของคุณยายประไพสายจวดคุณแม่ประไพสายจวดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
748 748ครับผม
ครับ
สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลเนาะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผมคุณยายประไพสายจวดเนาะ
จ้า ขอบคุณจ้
ขอบคุณครับข
ที่ให้ความสนุกสนาน
า
อบคุณหลายๆครับคุณแม่ขอบคุณครับ
ให้ตัวเลขเด็ดๆโตแม่นๆ
จ้า อันนั้นก็อย่าไปลืมเลยอัน
ครับผมเนาะ คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมมันหมานกันสู่ทุกคนเด้
1771 บ่อย่าไปลืมเด้อ อันชื่อไว้แน่ จะ2-3 บาท
อครับ เฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
1771 เนาะ
ซื้อไว้นี่เด้อลูกเด้อ
ไปครับผม
บัดหามันได้เด้
โอ้ครับครับ1771ตัววางให้